เหรอ เอ้ย นี่ก็เช้าแล้ว วันนี้จะทำอะไรก่อนดี อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็วันนี้มานอนที่สวนนะคะ ก็ อากาศเย็นสบายนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว อันนี้ก็ประมาณหกโมงเช้ากว่าๆนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วก็เดี๋ยว มาทำอาหารเช้ากันนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูชีวิตประจำวันหลังจากที่เราพักหยุดยาวนะคะ ว่าเรามานอนที่สวนแล้วเรามีกิจวัตรประจำวันระหว่างวันเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวดู <laughs> ห้องน้ำเราก็จะแบบว่าแนว เขาเรียกว่าแนวอะไร แนวคนสวนคนป่าเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย อันนี้ก็อยู่ได้แคกัน จะเป็นดอกแคป่านะคะ นี่ดอกแคป่า ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินหรือเปล่า ตอนเช้ามันก็จะ หล่นลงมาให้เราเก็บแบบนี้นะคะ เก็บได้ทีเป็นกะละมังเลยนะ นี่ นี่ดอกแคป่า หน้าตามเป็นอย่างนี้ มดกัด <laughs> มดแดงนะทุกคน นี่เก็บมาได้บางส่วนละ นี่ตะกร้าหนึ่งเลย กะละมังหนึ่งเลยทีเดียว เยอะนะ มดแดงกัดจริงๆเจ็บมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำอาหารเช้ากินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอาหารเช้าของเรามีอะไรบ้าง นี่น่ากินมากสไตล์แบบว่าคนสวน ก็ดีนะ อันนี้มันก็จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นสีม่วงนะ ที่เราเผาตั้งแต่ เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะลูก หนูจะทำเหรอ อ่ะทำทำค่อยๆทำก็จะมีหลานตัวน้อยมาด้วย อันนี้ก็จะมีข้าวโพด มีมัน มีไข่ปิ้งนะ นี่ไข่ปิ้ง แล้วก็ไส้กรอกนะคะ น่ากินมาก แล้วก็อันนี้ปังเว้ยเฮ้ย เราลองเอาปังเว้ยเฮ้ยเนี่ยมาลองแบบว่าย่างให้มันแบบว่านะคะเดี๋ยวเราก็มากินกันเลย
เกรียมเกรียม
อันนี้เดี๋ยวจะมีเมนูอีกเมนูนึงก็คือเป็นเมนูพิเศษที่เราได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมนูไข่ป่าม ที่ที่เป็นคล้ายๆไข่ตุ๋นอะ แต่แต่ปิ้งใน ปิ้งในอะไรนะ ใบตองเนาะ เออ เดี๋ยวขอไปเตรียมเครื่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาปิ้ง แล้วก็จะมากินพร้อมกันนะคะ เรายกกาแฟสดมามาไว้ที่ นี่เลย สวนของเรานะคะ ไหน จ้า
สวัสดีครับ
อืม
นี่กาแฟดริป
หอมกรุ่น
กาแฟเม็ดพันธุ์มาจากอะไรนะ โครงการหลวงใช่ไหมที่เราบดนะคะ
อาราบิก้า
อาราบิก้าของโครงการหลวง
โอ
นะคะมือ
้สดชื่น
พาไปเดินตลาดนัดไปซื้อของเล่นให้ลูกลูกไม่เอา
รู้มาเอา
เออแม่ไปซื้อ
เขาเลือกเองแล้วใช่ไหมเขาอยากเล่นอย่างนั้นอย่าง
แม่นิสัยไม่ดี ให้ซื้อกระดานเขียนหนังสือมาให้อันนึงสีแดง
เราเป็นสาวสวย
โอ้ย
เดี๋ยวก็อะไรนะถ่ายรูปกับ
สุดยอดสวยไหมสวยไหมได้อยู่ อันนี้ไข่ป่ามเสร็จแล้ว นี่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  น่ากินมากเลยเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะว่ามันอร่อยไหม ก็ใส่แค่แม็กกี้นะคะ ลองก่อน หอมนะคะหอมนี่ กินแล้ว อร่อยอ่ะนุ่ม
หมูกุ้งก็หอ
อืม
อ้าวหนูกินหมดแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวอยู่นี่ หนูกินหมดแล้ว ไปวาดรูปต่อปะ
อืมร้อน
วาดไข่ได้เหรอ
สรุป ทำครั้งแรกผ่าน อ้าว ขอตัวกินก่อนนะคะ